PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอถ้วยแชมป์ใบใหญ่ของแต่ละทวีปในโลกฟุตบอล การแข่งขันของสโมสรฟุตบอลในปัจจุบัน นอกจากจะต้องแข่งขันรายการฟุตบอลลีกในประเทศแล้ว ยังมีรายการฟุตบอลระดับทวีปที่จะแข่งขันกันในทุกปี เพื่อชิงชัยความยิ่งใหญ่ของทวีป โดยฟุตบอลถ้วยใหญ่ของทวีปยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถือเป็นรายการฟุตบอลระดับทวีปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอล ซึ่งคาดว่าหลายคนน่าจะรู้จักรายการนี้กันเป็นอย่างดี แต่ก็ยังมีอีก ห้า ทวีปที่ลงทำการแข่งขันในฟุตบอลถ้วยใบใหญ่ของทวีปพวกเขา โดยวันนี้ PLAYMAKER จะพาทุกคนมารู้จัก หก รายการฟุตบอลถ้วยใหญ่ของแต่ละทวีป รายการที่ หนึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก อย่างที่กล่าวไปเมื่อต้นคลิป นี่คือการแข่งขันฟุตบอลระดับทวีปที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลก และก็มีนักฟุตบอลหลากหลายคนที่อยากจะสัมผัสถ้วยแชมป์ใบนี้สักครั้งในชีวิตสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคือการแข่งขันของสโมสรในยุโรปเพื่อชิงชัยว่าใครเป็นเจ้ายุโรปในแต่ละปี โดยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดิมทีใช้ชื่อการแข่งขันว่ายูโรเปียนคัพที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าห้า ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จะเปลี่ยนชื่อมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนถึงปัจจุบัน ส่วนทีมที่คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากที่สุด สาม อันดับแรก ก็คืออันดับที่ หนึ่ง เรอัลมาดริดที่คว้าไปทั้งหมด สิบสี่ สมัย อันดับ สอง เอซีมิลานที่คว้าไป เจ็ด สมัย และอันดับ สาม ก็คือลิเวอร์พูลและไบเยิร์นมิวนิกที่คว้าแชมป์ ucl เท่ากันที่ หก สมัย รายการที่ สอง afc champions league นี่คือการแข่งขันฟุตบอลรายการถ้วยใหญ่ของทวีปเอเชีย ที่ทำการแข่งขันกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด โดยในตอนนั้นใช้ชื่อรายการแข่งขันว่า Asian Champion Cup Tournament แต่ก็ทำการแข่งขันได้ไม่นาน เพราะในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ได้หยุดทำการแข่งขัน ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า จะจัดการแข่งขันขึ้นอีกครั้ง โดยใช้ชื่อการแข่งขันว่า Asian Cup Championship จนกระทั่งในปี สองพันสอง จะเปลี่ยนชื่อมาเป็น afc Champions League แล้วก็ใช้ชื่อนี้จนถึงปัจจุบัน ส่วนทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดก็คืออัลฮิลาล สโมสรจากซาอุดิอาระเบีย ที่คว้าแชมป์รายการนี้ไปถึง สี่ สมัย โดยรองลงมาก็มี สอง ทีมด้วยกัน ที่คว้าแชมป์รายการนี้เท่ากันที่ สาม สมัย นั่นก็คือโพฮังสติลเลอร์ สโมสรจากเกาหลีใต้ และอุระวะเรดไดมอนด์ สโมสรจากเจลีกญี่ปุ่น รายการที่ สาม ซี เอ เอฟ Champions League ฟุตบอลรายการใหญ่ของทวีปแอฟริกา เริ่มก่อตั้งการแข่งขันขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสี่ โดยในตอนนั้นใช้ชื่อรายการว่า African Cup of Champions Cup จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จะเปลี่ยนชื่อมาเป็น ซี เอ เอฟ Champions League จนถึงปัจจุบัน ส่วนทีมที่คว้าแชมป์ ซี เอ เอฟ Champions League มากที่สุด สาม อันดับแรก ก็คืออันดับที่ หนึ่ง อัลอาลี สโมสรจากอียิปต์ที่คว้าแชมป์ไป สิบเอ็ด สมัย ส่วนอันดับที่ สอง มีอยู่ สอง ทีม นั่นก็คือซามาเล็ก สโมสรจากอียิปต์ และ ที พี มาเซมเบ้ สโมสรจากคองโก ที่คว้าแชมป์รายการนี้เท่ากันที่ ห้า สมัย และอันดับ สาม ก็คือเอสเปรานเดอทูนิส สโมสรจากตูนิเซีย ที่คว้าแชมป์ไป สี่ สมัย รายการที่ สี่ คอนคาเคฟแชมเปี้ยนคัพ คอนคาเคฟแชมเปี้ยนคัพคือการแข่งขันรายการฟุตบอลของทวีปอเมริกาเหนือหรือคอนคาเคฟโดยเริ่มต้นการแข่งขันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง โดยในตอนนั้นใช้ชื่อรายการว่าคอนคาเคฟแชมเปี้ยนคัพก่อนที่ในปี สองพันแปด จะใช้ชื่อรายการแข่งขันว่าคอนคาเคฟแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เตรียมจะกลับไปใช้ชื่อการแข่งขันว่าคอนคาเคฟแชมเปี้ยนคัพส่วนทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุด สาม อันดับแรก ก็คือสโมสรจากลีกเม็กซิโกทั้งหมด โดยอันดับที่ หนึ่ง ก็คือคลับอเมริกาที่คว้าแชมป์ไป เจ็ด สมัย อันดับ สอง ก็คือครูซอาซูลที่คว้าแชมป์ไป หก สมัย ส่วนอันดับที่ สาม มีอยู่ สอง ทีม นั่นก็คือปาชูกาและมอนเตเรที่คว้าแชมป์ ห้า สมัยเท่ากัน รายการที่ ห้า โคปาลิเบอร์ตาโดเลส รายการฟุตบอลโคปาลิเบอร์ตาโดเลสก่อตั้งการแข่งขันขึ้นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นี่คือการแข่งขันฟุตบอลของสโมสรในทวีปอเมริกาใต้ ส่วนทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุด สาม อันดับแรก ก็คืออันดับที่ หนึ่ง อินดิเพนเดนเต้ สโมสรจากอาร์เจนตินา ที่คว้าแชมป์ไป เจ็ด สมัย อันดับที่ สอง โบคาจูเนียร์ สโมสรจากอาร์เจนตินา ที่คว้าแชมป์ไป หก สมัย และอันดับที่ สาม เพนาโล สโมสรจากอุรุกวัย ที่คว้าแชมป์ไป ห้า สมัย และรายการที่ หก โอ เอฟ ซี Champions League การแข่งขันฟุตบอลชิงชัยของทวีปโอเชียเนีย ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ในชื่อ โอ เอฟ ซี Cup Championship แต่รายการนี้ก็ได้แข่งขันกันเพียง ห้า หนเท่านั้น ก่อนที่ในปี สองพันเจ็ด จะมีจัดการแข่งขันที่มีระเบียบมากขึ้น พร้อมเปลี่ยนชื่อการแข่งขันมาเป็น โอ เอฟ ซี Champions League ที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ส่วนทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้มากที่สุด ก็คือสโมสรโอ๊กแลนด์ซิตี้ ทีมฟุตบอลจากลีกนิวซีแลนด์ ที่คว้าแชมป์ไปทั้งหมด สิบเอ็ด สมัยส่วนรองลงมาก็คือไวทาคิริเลนยูไนเต็ด ทีมจากนิวซีแลนด์ ที่คว้าแชมป์รายการนี้ไป สอง สมัย ติดตามช่องทางอื่นๆของ PLAYMAKER ทั้งในเพจ Facebook และช่อง TikTok และหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง PLAYMAKER และหากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม เพียงกดปุ่ม Super Thanks เพื่อโดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ